ยาทั้งนั้นมายัน
ฮะ
ฮะยาเหรอ
ยัดใช้กุญแจ
ของใครของเราไงของใคร
ของใคร
ไม่ทราบครับผม
แตกพัดแตกแล้วไอ้
พอแตก
มันจะเหลือหาจะได้
เรียกหาจะได้
มา บิมไปเดียวเปิด
เจ้านาย
มา โอ้โห มันละเพิ่ม
นายรีบมา
มา
โทษยัน
เดี๋ยว
ตะวัน วันละเจียผมก็เต็มหมดเลย
เริ่ม ถ่ายวิดีโอแล้วเหรอมั้ย
ครับตอนนี้ ด่านตรวจสบปราบ โดยการนำของร้อยตำรวจตรี ร้อยตำรวจตรีเฉลิมชัยเล็กบุตรรตสายันปันแก่นรตระวัน จับสายและปุต ตรีธนพงศ์ จะการเปิดรถหมายเลขกเต่าทธง7950กทมซึ่งล็อกซีนไว้ ซึ่งนายสมชาย มานุพยงได้เช่ามาจำนวน3 วันนะเช่าจากบริษัทนี้
เกรงใจว่าน่าจะมีของ
เกรงว่าจะน่าจะมีของผิดกฎหมาย
สงสัยฮะ
ขออนุญาตเปิดนะ เปิดนะแล้วเดี๋ยวก็อัดไปถ้ามีปัญหาอะไรผมจะนำไปให้ กองสลากโย และให้ที่เรา ยาทั้งนั้นมายัน
ฮะ
ฮะยาเหรอ
ยัดใช้กุญแจ
เอาใส่เลยครับใส่เลย
ยาบ่ยัน
ถึงว่าแล้วมันเหลืออย่าง ของใครของเราไงของใคร
ของใคร
ไม่ทราบครับผม
เรารับจ้างขนแค่นั้นเหรอไง
ไอ้ยันปล่อยมือ
นะครับล็อกเลยครับล็อกเลยไม่ขัดขืนครับไม่ขัดขืน
นั่งลง นั่งลงนั่งลง
เอาลงเอาลง เอาละไป แจ็คพอตแตกแล้วไอ้
ข้อแตก
เอาละเบน
โป้
มันจะเหลือหาที่ไหนบ้า
มันเหลี่ยจะใด
มันจะเหลือหาจะไหน
เหลี่ยหาจะใด
มาบิมไปเดียวเปิด มาวัดมา
มาบนมา
ไป
เจ้านาย
มา โอ้โห มันละเพิ่ม
นายรีบมา
มา
เลย
แตกแล้ว มันจะเหลือไอ้ยันไปไหน
ยาบ้าเต็มลำรถเลยมาหาผมเร็วๆ แตก
มาเฉลิมชัย
เลยผมคิดว่าผมนำเรียนนายแล้วนะเดี๋ยวรอนายรู้ว่าผม
เดี๋ยว เริ่ม บัตรจะบันตัวมันนี่
มานะนายนะครับ
มันจะเหลือหาไปไหน
โอเคแจ็คพอตแล้วผมทำให้นายได้แล้ว
มันจะเหลือหาไปไหน
ครับครับ
สุดยอดสุดยอด ดาบเฉลิมชัยขอนิ้วหน่อย
เดี๋ยว มันเอามาหน้าเพ่ถ่ายรูปวิดีโอ
ไปหลัง
โอเคมันต้องงี้ นี่ เจ๊งกับไอ้ฮานี่
มา
รถเซเว่นยังไงอย่างนี้มันเช่ามา
มัน เนี่ย
อยู่เนี่ยเดียวเนี่ย
เปิดเปิดนะ
โทษยัน
เดี๋ยว
จะหวัน หวันละเจียผมกล้า
อืม
ครับให้เปิดเต็มหมดเลย